คุณค่ะคุณพี่น้องๆแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆวิทยากรที่เคารพทุกท่านนะคะคุณมัสสุรีแล้วก็เพื่อนๆที่หน้าซีบอกทีมงานแอดมินคนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะคะ เหมือนอย่างที่คุณน้องๆพูดมานะคะเรื่องรัฐสวัสดิการของ ข้าราชการของชนชั้นสูงนะคะประชาชนจะไม่มีสิทธิ์ได้เลยนะคะ รัฐบาลโจร500ศรีธนัญชัยโอชาตุ๊ตู่จูเหี่ยวที่สาธารณสุขดีที่สุดของโลกเศรษฐกิจดีตลอดปีตลอดชาติ GPD ก็ดีอย่างประหลาดแม้จะโดนบอยคอตและเสียดุลการค้าเงินยังมีแน่นคลังแต่ต้องประหยัด จึงต้องแอบตัดงบบัตรทองของผู้สูงอายุที่ส่วนมากไม่มีรายได้แล้วเพราะแก่ชรานี่คือผลพวงของการเอางบประมาณสวัสดิการนั้นขั้นสุดยอดไปประเคนชนชั้นผู้ปกครองอย่างทหารตำรวจและสภารังโจรพวกแก่เฒ่าไดโนเสาร์สวปปช.ที่เงินเดือนสูงลิ่วอยู่แล้วยังได้รับรัฐสวัสดิการการรักษาพยาบาลห้องพิเศษห้องส่วนตัวหยูกยาและโรคที่อันตรายต้องจ่ายค่ารักษาสูงลิบให้ กลุ่มคนที่รับใช้ศักดินา มีชาวบ้านตาสีตาสาที่ไม่เข้าใจคำว่ารัฐสวัสดิการคืออะไรเพราะตาสีตาสาไม่เคยลิ้มลองการรักษาพยาบาลห้องพิเศษส่วนตัวเลยไม่มีโอกาสรู้อยู่แต่ห้องรวมห้องอนาถา อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรัฐบาลโจร500ประยุทธ์จันทร์โอชาแม้แต่ประกันสังคมที่คนจ่ายไว้ตลอดการทำงานอีกไม่นานก็จะโดนตัดเรียบเพราะหลายคนก็โดนตัดมาแล้ววันนี้ดิฉันขอชำแหละเรื่องรัฐสวัสดิการของพวกสามานอัปรีคนมีอำนาจโครงสร้างอย่างง่ายๆเข้าใจง่ายๆคนมีอำนาจเอารัฐสวัสดิการไปแจกจ่ายโดยไม่คำนึงถึงประชาชนทั้งชาติคนผู้เสียภาษีตลอดปีตลอดชาติเช่นกันถือวิสาสะอย่างหน้าด้านๆคนรับก็หน้าด้านเช่นกันวันนี้ขอพูดเรื่องศิลปินแห่งชาติค่ะยุคไอ้บอดภูมิพลกับอีสิริกิติ์มักจะให้รางวัลแด่คนจงรักภักดีสาขานักร้องและนักแสดงซึ่งคนเหล่านี้มีโอกาสสูงอยู่แล้วในการหารายได้ แต่ถ้าอวยเจ้ายังไม่ลืมหูลืมตาพร่ำพรรณนาถึงพระมหากรุณาธิคุณได้ซาบซึ้งกินใจไอ้บอดคนคนนั้นก็จะได้รับการพิจารณาให้เป็นศิลปินแห่งชาติได้รับเงินเดือนจนตายและได้รับการรักษาพยาบาลอย่างดีทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นมีต้นทุนชีวิตสูงกว่าคนธรรมดาอย่างเราๆอยู่แล้ว หาเงินก็ง่ายร่ำรวยเป็นทุนเดิมคนบันเทิงกลุ่มนี้จึงเสาะแสวงหารางวัลศิลปินแห่งชาติเพื่อแย่งเอารัฐสวัสดิการตัดหน้าประชาชนอย่างหน้าด้านที่สุดความหน้าด้านหน้าหนากลับกลายเป็นความภูมิอกภูมิใจศิลปินแห่งชาติคือรางวัลประจบประแจงจงรักภักดีเจ้าศิลปินแห่งชาติเท่ากับแย่งหมากิน คนที่ชิงหมาเกิดโปรดรับรู้ด้วยพวกคุณหน้าด้านหน้าทนแย่งโอกาสคนแก่ๆที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย แย่งห้องรักษาพยาบาลแย่งยารักษาโรคพวกคุณไม่ได้โชคดีแต่คนอัปรีเอาบาปมาใส่มือคุณพูดตรงๆชัดๆคือแย่งคนแก่แย่พอๆกับแย่งข้าวพระค่ะ ขอเชิญชวนประชาชนไปสำรวจตรวจสอบว่าใครที่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติบ้างไอ้พวกแย่งโอกาสคนจนปล้นโอกาสคนแก่พวกนี้มันแย่กว่าหมาค่ะ ส่วนพวกสวสวะขยะเปียกนั่นยิ่งกว่าแย่ระยำค่ะเงินเดือนเป็นแสนแสนไร้การตรวจสอบเบี้ยเลี้ยงก็สูงสวคนเดียวแย่งโอกาสคนจนเป็นร้อยร้อยสว250คนแย่งโอกาสคนกี่หมื่นคนตายไปกี่ชาติพวกคุณก็ใช้ไม่หมดค่ะบาปกรรมสุดๆและไอ้นายพล6ตัวที่เป็นสวด้วย มึงก็ชิงหมาเกิดแย่งหมาเด็กค่ะนี่แค่2แขนงของคนที่ชอบแย่งหยุกยารักษาโรคและเตียงผู้ป่วยห้องผู้ป่วยคนแก่คนเฒ่ายังมีอีกหลายเหล่าที่อวยเจ้าแล้วแย่งเขาไปเช่น ตำแหน่งคุณหญิงค่ะตำแหน่งคุณหญิงตราตั้งที่อิสิริกิติ์มันชอบประเคนบาปเวรเวรกรรมให้คุณหญิงทั้งหลายกลายเป็นพวกชิงเปรต ใครก็ตามที่ได้รับโอกาสอุบาทอุบาทนี้โปรดจงรู้ตัวด้วยอย่าได้ชูคอมาอยู่ในสังคมพวกคุณเป็นไร้เกียรติสิ้นศักดิ์ศรีพวกอัปรีศรีแผ่นดิน นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานเน้นการพัฒนาฝีมือแรงงานรับการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ ยุคนี้ยุค 4G 5G อีนฤมลให้คนใช้แรงงานค่ะประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์อาหารดีนักท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวสวยงามแต่นักท่องเที่ยวไม่กล้ามาเพราะกลัวหัวหน้ามึงค่ะอีนฤมลขายของก็ไม่ได้เพราะโดนบอยคอตทหารเป็นมาเฟียทหารขายกะทิกับแป้งมันรับสวยรีดสวยอย่างแข็งขันฝีมือแรงงานมันแค่ความใฝ่ฝันของกระทรวงมึงค่ะอีนฤมลยุคไอ้หอยวชิราลงกรณ์ไอ้ตู่จูเหี่ยวแรงงานไทยเป็นได้อย่างเดียวคือแรงงานทาสค่ะ พูดถึงเรื่องการชุมนุมหน่อยนะคะ มีบางหน่วยงานที่ยื่นข้อเสนอง่ายๆให้นายกควายลาออกแต่ถ้าจะให้ดีนาทีนั้นที่ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกม็อบนักเรียนนักศึกษาปัญญาชนปลดแอกต้องอ่านแถลงการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเลยลาออกไปแล้วเลือกตัวใหม่ก็จะเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นักการเมืองมืออาชีพชอบเก้าอี้ดนตรีอะไรประมาณนั้นเลยค่ะแล้วก็จะมีการเรียกตัวแกนนำที่พูดให้ประชาชนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตลอด 250 ปีที่ผ่านมาคิดหน้าคิดหลังกันหน่อยนะคะนักศึกษามาไกลขนาดนี้ควายบางคนยังชอบเก้าอี้ดนตรีอันนี้ขนาดแค่ความหวังนะคะ ไอ้ตาเหล่ที่ว่าให้ไอ้ตาเหล่ลาออกเนี่ย แต่ความจริงมันไม่ลาออกแน่หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ลาออกค่ะแถมนักการเมืองโลกสวยสดงดงามเหมือนความฝันยังให้แก้รัฐธรรมนูญบางมาตราโดยไม่กล้าแตะหมวด112ที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้ชาติยุ่งเหยิงยับเยินจนถึงทุกวันนี้เอาง่ายๆแม้กระทั่งว่าการตรวจสอบทรัพย์สิน และที่มาที่ไปของเงินในชาติยังไม่ไปไหนเลยขออ้างหัวข้อข่าววันนี้นะคะฝ่ายค้านดักงบ ซื้อชุดรังวัดที่ดินมหาดไทยไม่โปร่งใสหวั่นโครงการเหนือเกล้าระดับหมื่นล้านรั่วไหล โครงการเหนือเกล้าโคกหนองนาของราชาบ้าหีค่ะโอ้ยเวรกรรมคุณพระคุณเจ้ายังจะมาโหนไอ้หอยเน่าเจ้าวิปริตลูกไอ้บอดภูมิพล เจ้าตำรับ 4,000 โครงการไอ้วชิราลงกรณ์โครงการเดียวโคกหนองนามึงพากันโหนแบบนี้มหาดไทยยังไงมันก็ขึ้นตรงกับไอ้หอยเงินก็ไปขึ้นกับไอ้หอยหมดชิบหายแล้วพวกมึงยังจะมาโหนโคกหนองนาไอ้พวกไร้สติไร้ปัญญานักศึกษากำลังจะปลดแอกไอ้พวกฝ่ายค้านยังจะฝันหาแดกกับโครงการเหนือเกล้านี่สรุปแล้วพวกมึงฝ่ายค้านยังไม่รู้หีรู้แถดของคำว่าคนบ้าหีกับภาษีที่หายไปหัวใจกูจะวายสาธุขอให้เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพลาดมาตกใส่รัฐสภาตายหายกรังพวกกระสือกระหังพวกรั้งความเจริญจะได้หมดไปบ้างไม่มากก็น้อยค่ะเริ่มจะเหนื่อยแทนม็อบปลดแอกที่กลายเป็นของแปลกสำหรับไดโนเสาร์เต่าล้านปีที่ยังเคารพเจ้าบ้าหีไอวชิราลงกรณ์มหิดลพ่อของนายกโจร500ตู่ฮั่นจันโอชา ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าม็อบประชาชนขอให้สู้เพื่อตัวเองและลูกหลานของตัวเองเถิด สู้เพื่อรัฐสวัสดิการรักษาฟรีเรียนฟรี นักการเมืองเขามีรัฐสวัสดิการคุ้มครองจนลูกเมียเขาแล้ว เขาสู้ได้เท่านั้น เพดานเขามันต่ำตม แต่ม็อบปลดแอกเพดานสูงมาก คนที่ม็อบปลดแอกจะพึ่งพาได้คือ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ต้องช่วยลูกหลานท่านเท่านั้น ต้องเข้าใจเห็นใจกันประชาชนคนไทย ใครอยากได้รัฐสวัสดิการเรียนฟรีรักษาฟรีมีความเท่าเทียมเป็นเจ้าของภาษีเจ้าของประเทศ อย่าลืมไปถอนเงินของท่านเพื่อช่วยลูกหลานท่านอีกทางหนึ่ง ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขอให้ทุกท่านโชคดีเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ สวัสดีค่ะ ขอยุ